ตอนที่ หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ศัตรูที่น่ากลัว หุบเขาลี้ลับ ชายหนุ่มใบหน้าคมคายในตาสีเงินพลันออกมาจากรอยแยกทางเชื่อมมิติอย่างเยือกเย็น สำเร็จแล้วไม่เสียทีที่เป็นปรมาจารย์ด้านค่ายกล ว่ากันว่าสายเลือดดวงตาของปรมาจารย์อินคงมีความเกี่ยวโยงกับเนตรมิติแห่งแปดเนตรเทพเจ้า เหล่าฝูงชนบนยอดเขาเทียมฟ้าณโลกภายนอกอดตื่นตะลึงไม่ได้ ชายหนุ่มในตาสีเงินผู้นี้คือปรมาจารย์อินคงผู้ดูแลจัดแจงค่ายกลย้ายมิติที่โลกภายนอก เพื่อทำให้รอยแยกของทางเชื่อมมิติเสถียรต้องหมดพลังสายเลือดไปเกือบครึ่งแต่ว่าพลังที่เหลืออยู่ก็เหลือเฟือที่จะจัดการสถานการณ์ทั้งหมดแล้ว ปรมาจารย์อินคงพึมพำ ในเวลาเดียวกันพรึบ ดวงตาสีฟ้าขนาดใหญ่กึ่งโปร่งแสงปรากฏขึ้นเหนือหุบเขาลี้ลับเหนือศีรษะของปรมาจารย์อินคงพอดี เฮ้อเฮ้อน่าสนุกจริงๆ นอกจากมรดกแปดเนตรเทพเจ้าแล้วยังมีสายเลือดดวงตาที่พิเศษแบบนี้อยู่ด้วย ตัวตนของมันกับอากาศทับซ้อนกันแล้วยังเรียงตัวกันด้วย ปรมาจารย์อินคง แงนหน้ามองเนตรสวรรค์ด้วยแววตาสนใจใคร่รู้เจ้าเฟิงที่มองลงมาจากที่สูงรู้สึกว้าวุ่นใจน้อยๆนี่เป็นครั้งแรกของเขาที่พบกับศัตรูที่เข้าใจสภาวะของเนตรสวรรค์ เจ้าคือเจ้าเฟิงกันสิ ปรมาจารย์อินคงคล้ายจะยิ้มแต่ไม่ได้ยิ้ม เพียงแค่หยั่งเชิงพลังของเนตรสวรรค์แต่ไม่ได้โจมตี บางทีเขาอาจจะรู้ว่าการโจมตีเนตรสวรรค์เป็นการเปลืองแรงเปล่าๆหรือไม่ก็อาจจะมีเจตนาอื่นอีก เจ้าเฟิงไม่ได้ตอบอะไรกลับไปโครมตูมพื้นดินสั่นสะเทือนอย่างรุนแรงจนเกิดเป็นเสียงอือทึกคึกโครมกลิ่นอายเก่าแก่ลึกล้ำสาดซัดเข้ามาแล้วถัดจากนั้น แรงกระชากจากใต้พื้นดินที่รุนแรงราวกับเขาไท่ซานก็เล็ดลอดออกมาตามรอยแยกบนพื้นดินตูม เห็นเพียงยักษ์ศิลาขนาดกว่าสิบจ้างทะยานตัวออกมาก่อนจะติ้งดงตรงดิ่งไปยังปรมาจารย์อินคง เฮ้อ ร่างกายของปรมาจารย์อินคงดูเยือกเย็นภายใต้การโจมตีที่รุนแรงน่ากลัวนั้น หากอยู่ในขั้นขอบเขตแก่นก่อกำเนิดระดับต่ำก็ยากที่จะหลบหลีกพ้น แต่ทว่าเหตุการณ์แปลกประหลาดก็เกิดขึ้นร่างกายของปรมาจารย์อินคงปรากฏกลางอากาศคล้ายกับภาพลวงตาซับซ้อน ถ้าหากมิตินี้เป็นภาพภาพหนึ่งเช่นนั้นแล้วเงาอีกครึ่งร่างของเขาก็คล้ายว่าจะยืนอยู่ที่ภาพอีกภาพ วงแหวนสีเงินผุดขึ้นตรงที่ตำแหน่งเดิมกลายเป็นว่ายักษ์ศิลาโจมตีอากาศที่ว่างเปล่า ชวิง เงาของปรมาจารย์อินคงปรากฏขึ้นเบื้องหลังของยักษ์ศิลาราวกับใช้วิชามาร สิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดนี้รวดเร็วและแทบจะไม่มีสัญชาตสัญญาณใดๆนี่คืออัจฉริยะด้านมิติงั้นสิ เจ้าเฟิงที่คอยควบคุมยักษ์ศิลาจากกลางอากาศอดตกใจไม่ได้ วิธีการขยับตัวของปรมาจารย์อินคงเห็นได้ชัดว่าใช้พรสวรรค์ด้านมิติ ดวงตาเทพเจ้าของเจ้าเฟิงสามารถมองหลักการของมันออกได้เพียงส่วนหนึ่งเท่านั้น อันหนึ่ง ต่อให้เจ้าเฟิงมองหลักการทั้งหมดจนปูโปงก็ยังยากที่จะลอกเลียนเคล็ดท่าล่างนี้ เพราะว่าเจ้าเฟิงไม่มีพลังพรสวรรค์ด้านมิติจำพวกนี้ เนื่องจากมีพลังพิเศษในระดับที่ว่า ปรมาจารย์อินคงจึงสามารถทำลายกฎเกณฑ์ความเป็นไปได้ แล้วเข้ามาในมิติสือเฉิงสำเร็จ คลื่นมีดมิติ ในแววตาสีเงินของปรมาจารย์อินคงเกิดเป็นแสงสีเงินที่ลึกล้ำและสงบนิ่ง มือของเขาวาดเร็วๆครั้งหนึ่ง วินาทีต่อมาในอากาศก็มีคลื่นใบมีดสีเงินจำนวนมากปรากฏขึ้น มันพุ่งผ่านไปเป็นรัศมีหลายจ้าง ครอบคลุมอยู่เหนือยักษ์ศิลาพอดี ฉับ ใบมีด ไอใบมีดสีเงินที่ล้อมอยู่ส่วนหนึ่งทะลวงผ่านร่างของขนาดใหญ่ของยักษ์ศิลา ส่งผลให้มันกรีดร้องครวญคราง เพี้ยฉับฉับฉับ หินเก่าแก่ที่เป็นเสมือนร่างกายของยักษ์ศิลาปลิวกระจัดกระจาย กลายเป็นเศษชิ้นส่วนลงลงมาทีละชิ้น เพียงแค่ช่วงสองลมหายใจเท่านั้น ร่างของยักษ์ศิลากลายเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยร่วงหล่นลงมา ทิ้งรอยแผลแตกร้าวไว้บนร่างของมันนับร้อย มีบางบาดแผลพาดผ่านทั่วร่างกายด้วย เป็นการโจมตีที่แปลกประหลาดเหลือเกิน เจ้าเฟิงใจเต้นกระตุก เมื่อใช้ตาเปล่ามองดูก็เห็นราวกับมีเส้นสีเงินมัดพันรอบร่างยักษ์ศิลา ยักษ์ศิลามีพลังป้องกันแข็งแกร่ง ถึงขั้นต้านทานการโจมตีของผู้สูงศักดิ์ได้ แต่ว่าเมื่อโดนปรมาจารย์อินคงโจมตีกลับกลายเป็นว่าแทบจะไม่สามารถตอบโต้ได้เลย หลายช่วงลมหายใจจากนั้นโครม ร่างกายขนาดใหญ่ของยักษ์ศิลาแหลกสลายเป็นสิบสิบชิ้น ก้อนหินทั้งหมดแตกกระจัดกระจายร่วงลงลงบนพื้น หูณโลกภายนอกบนยอดเขาเทียมฟ้า ยอดฝีมือของทั้งสามสำนัก ตกใจจนตัวเย็นวาบ พลังของปรมาจารย์อินคงผู้นี้น่ากลัวเกินไปแล้ว ยักษ์ศิลาเป็นถึงเผ่าพันธุ์โบราณ พลังป้องกันของมันแทบจะไม่สะทกสะท้าน กับการโจมตีของคนในขั้นขอบเขตแก่นก่อกำเนิดซะด้วยซ้ำ ต่อให้เป็นผู้สูงศักดิ์ในขั้นแก่นก่อกำเนิดระดับสูง ก็ยังไม่อาจทำลายมันได้ง่ายดายเช่นนี้ ผู้สูงศักดิ์ในขั้นแก่นก่อกำเนิดของทั้งสามสำนักอ้าปากค้าง แน่นอนว่าพลังที่แข็งแกร่งของปรมาจารย์อินคง ย่อมทำให้ราชันปานเทวะทั้งสามยินดีอยู่ไม่น้อย พลังของคนผู้นี้น่าสะพรึงเหลือเกิน แทบจะสังหารยักษ์ศิลาได้ในคราวเดียว วิธีการของเขาไม่สนใจพลังป้องกันธรรมดาด้วยซ้ำ ใจของเจ้าเฟิงสั่นสะท้าน กองทัพของทั้งสามสำนักที่ส่งมาในครั้งก่อนๆ ไม่ว่าจะเป็นทัพของผู้อาวุโสสืออินหรือลู่เทียนอี้ ไม่ใช่ว่าพวกเขาไม่แข็งแกร่ง พลังล้วนยังเหนือกว่าผู้สูงศักดิ์ธรรมดาทั้งสิ้น แต่เมื่อเทียบกับปรมาจารย์อินคงแล้ว ผู้สูงศักดิ์สองคนที่เอ่ยถึงก่อนหน้าอ่อนด้อยกว่ามาก หลังจากปิดชีพยักษ์ศิลาแล้ว ปรมาจารย์อินคงก็สะบัดมือน้อยๆแล้วออกจากหุบเขาลี้ลับโดยทันทีโดยไม่มีท่าทีอ้อยอิงพรึบพรึบ กลางอากาศหลงเหลือเพียงเงาสีเงินของปรมาจารย์อินคง ทุกครั้งที่เขาก้าวเท้าออกไปอย่างน้อยจะเป็นระยะทางกว่าสองลี้ ท่าทางของเขาเหมือนเดินเล่นสบายๆในสวนยังไงอย่างนั้น รัศมีม่วงพิฆาตเนตรมรกตพิฆาต เนตรสวรรค์กลางอากาศปรากฏกลิ่นอายสีม่วงอ่อนแวววาวโครมตูม ไอใบมีดขนาดใหญ่กึ่งโปร่งแสงที่ล้อมรอบไปด้วยวายุอัศนีสีม่วงพุ่งตรงไปยังร่างของปรมาจารย์อินคงประหนึ่งสายอัศนีบาท พลั่ว บนจุดเดิมทิ้งร่องรอยวงกลมสีเงินไว้ เงาร่างของปรมาจารย์อินคงไปปรากฏอยู่สองลี้ข้างหน้าแล้ว ทั้งหมดนี้ปรมาจารย์อินคงไม่ได้แหงนหน้าขึ้นมองเนตรสวรรค์ที่อยู่เหนือศีรษะเลย เขาหลบการโจมตีทั้งหมดด้วยท่าทีสบายๆเหมือนไม่ใส่ใจ หลบได้แล้วหรือ ใจของเจ้าเฟิงหนักอึ้งถึงแม้สถานการณ์นี้จะอยู่ภายใต้การคาดเดาของตนก็ตาม เพราะว่าพลังสายเลือดดวงตาของเขาไม่อาจเล็งเป้าหมายไปที่ปรมาจารย์อินคงตรงๆได้ แน่นอนว่าเจ้าเฟิงไม่ได้รู้เลยว่าปรมาจารย์อินคงเป็นทั้งอัจฉริยะด้านมิติแล้วยังเป็นปรมาจารย์ด้านค่ายกล จึงเข้าใจในหลักการทั้งหมดของมิติ เกรงว่าคงไม่มีใครในขั้นแก่นก่อกำเนิดตึงเป้าหมายที่ปรมาจารย์อินคงได้จริงๆพรึบพรึบพรึบ ทุกย่างก้าวของปรมาจารย์อินคงค่อยๆเข้ามาใกล้ตำแหน่งของเจ้าเฟิงและเจ้าหอโครงกระดูก ตรงเขตแดนของมิติสือเฉิงพลังของค่ายกลหุ่นเชิดศพต้องสาปกดดันกลุ่มผู้อาวุโสสุยอินทุกทิศทางไปพร้อมๆกับการโจมตีของอาวุธชั้นพิภพอย่างกระดูกเก้าทมิฬไอพลังบางส่วนทะลักเข้าไปเรื่อยๆเฮ้เหมือนว่าจะมีกำลังเสริม ผู้อาวุโสสุยอิน สัมผัสได้เมื่อพลิกป้ายตาพิเศษในมือพรึบพรึบ ในอากาศไกลออกไปปรมาจารย์อินคงเอามือไขว้หลังจากนั้นค่อยๆเข้าใกล้เจ้าเฟิงเข้ามาทุกที เจ้าหอโครงกระดูกฝั่งนี้ต้องยกให้เจ้าจัดการแล้วเกรงว่าคู่ต่อสู้ฝั่งนั้น ส่งเข้ามาอีกครั้งจะอยู่เหนือขีดจำกัดที่พวกเราจะรับมือได้ เจ้าเฟิงมอบค่ายกลหุ่นเชิดศพให้เจ้าหอโครงกระดูกจัดการรับผิดชอบทั้งหมด น่าจะต้านพวกเขาได้อีกน้อยเจ้าหอโครงกระดูกเบิกธงในมือเพื่อควบคุมหุ่นเชิดศพทั้งหมดต่อ แล้วในเวลาเดียวกันเขาเก็บกระดูกเก้าทมิฬเข้าไปภายในร่างชั่วคราว เมื่อกระดูกเก้าทมิฬล้อมรวมเข้ากับร่างกายแล้วถึงแม้ว่าพลังจะเพิ่มขึ้นไม่เท่ายามแยกส่วนออกมา แต่ว่าสามารถเพิ่มโพมพลังโครงกระดูกและพลังป้องกันได้ เป็นปรมาจารย์อินคง เย่หยานอยู่ที่อยู่ไกลๆมองเห็นชายหนุ่มผมสีเงินใบหน้าคมคายที่เข้าใกล้มาเรื่อยๆอย่างชัดเจน ปรมาจารย์อินคงเข้ามาภายในซากปรักหักพังสือเฉิงด้วยตนเอง ดูแล้วน่าจะควบคุมสถานการณ์ได้ ใบหน้าขาวนวลของผู้อาวุโสระบายรอยยิ้มที่ไม่ได้เห็นมานาน คนในที่แห่งนั้นล้วนแต่ถอนหายใจอย่างโล่งอก ปรมาจารย์อินคงนับว่าเป็นหนึ่งในสี่ปรมาจารย์ด้านศาสตร์ค่ายกลของดินแดนหมู่เกาะเทียนหลู ตัวเขาเองเป็นผู้สูงศักดิ์แล้วยังเป็นอัจฉริยะด้านมิติอันหาได้ยากยิ่งด้วย จากที่ผู้อาวุโสสุยอินรู้มา ในสี่ปรมาจารย์ไม่ว่าจะเป็นคนใด ก็ล้วนแต่มีพลังลบเหนือกว่าผู้สูงศักดิ์ทั่วไป ถึงขนาดที่ว่ามีปรมาจารย์ค่ายกลผู้หนึ่งเป็นถึงราชันในขอบเขตปราณเทวะปรึบ ปรมาจารย์อินคงใช้เวลาไม่นานนักก็มาถึงที่สู้รบของคนทั้งสองฝั่ง ในเวลานี้เจ้าหอโครงกระดูกกำลังพยายามล้มผู้อาวุโสสุยอินและพรรคพวกด้วยตัวคนเดียว ส่วนเจ้าเฟิงอยู่ภายในค่ายกลหุ่นเชิดศพ เรือนผมสีน้ำเงินปลิวไหว ม่านดวงตาเทพเจ้าของเขาหดตัว พยายามมองตรวจสอบปรมาจารย์อินคงอยู่ตลอด ปรมาจารย์อินคงช่วยพวกเราด้วย จงว่านเอ๋อเอ่ยอย่างร้อนรน พลังของค่ายกลหุ่นเชิดศพต้องสาปดูดกินเลือดและวิญญาณของพวกเขาไม่หยุด เจ้าเฟิง ปรมาจารย์อินคงยิ้มได้น้อยพลางมองสำรวจเจ้าเฟิง เจ้าเฟิงมีสีหน้าแปลกประหลาดรู้สึกเหมือนว่าปรมาจารย์อินคงดูจะสนิทสนมคุ้นเคยกับตนเองเป็นอย่างดี ท่าทีของปรมาจารย์อินคงดูเป็นมิตรนัก ไม่ได้มีวี่แววจะลงมือทำร้ายเจ้าเฟิงแต่อย่างใด ท่านผู้อาวุโสมีอะไรจะชี้แนะงั้นหรือ เจ้าเฟิงเอ่ยด้วยสีหน้าไร้อารมณ์ ยอมแพ้ซะเถอะอยู่ต่อหน้าข้าเจ้าทำอะไรไม่ได้ทั้งนั้น ข้าเพียงแค่สนใจดวงตาข้างซ้ายของเจ้าถ้าหากเจ้ายอมร่วมมือแต่โดยดีข้าอาจจะไว้ชีวิตเจ้าก็เป็นได้ ปรมาจารย์อินคงเอ่ยอย่างไม่ดีดีดินร้าย ยอมแพ้หรือ ถ้าหากคำสองคำนี้ออกมาจากปากของผู้สูงศักดิ์ธรรมดา เจ้าเฟิงคงเห็นเป็นเรื่องขบขันแต่ในในเวลานี้เขากลับเงียบขรึมลงสีหน้าเคร่งเครียด ปรมาจารย์อินคงผู้นี้ช่างมั่นใจและตรงไปตรงมาเสียจริง สตินึกคิดของเจ้าเฟิงวุ่นวายไปหมด จุดประสงค์ของปรมาจารย์อินคงชัดเจนยิ่งเขาต้องการดวงตาข้างซ้ายของเจ้าเฟิง ไม่มีทางแน่ภายใต้สถานการณ์ที่กดดันเจ้าเฟิงเยือกเย็นสงบนิ่งไม่หวั่นไหวเลยแม้แต่น้อย ดวงตาเทพเจ้าในวันนี้หลอมรวมเป็นอันหนึ่งเดียวกับร่างกายของเขา ดวงตาเทพเจ้าถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของร่างกายเขา ไม่ว่าเจ้าจะยินยอมหรือไม่ก็ตามผลลัพธ์ก็จะมีเพียงแค่อย่างเดียวเท่านั้น ปรมาจารย์อินคงส่ายศีรษะยิ้มยิ้มใบหน้าของเขาผ่อนคลายไม่ทุกข์ร้อนสายตาเลื่อนมองไปยังเจ้าหอโครงกระดูก อืมเช่นนั้นฆ่าเจ้าก่อนแล้วกัน ไอ้มีดโลหะเวหา ปรมาจารย์อินคงโบกมือไอ้ใบมีดแหลมคมสีเงินทะลวงมาในอากาศตูมพวก เจ้าหอโครงกระดูกแทบจะไม่มีโอกาสได้หลบ ไอ้ใบมีดสีเงินพวกนั้นตรงปรี่เข้ามาตัดกระดูกภายนอกของเขาซะแล้ว แย่แล้ว เจ้าเฟิงวุ่นอยู่กับการตั้งรับปรมาจารย์อินคงตลอดแต่ไม่คิดเลยว่าฝ่ายตรงข้ามจะลงมือทำร้ายเจ้าหอโครงกระดูกฉับพลันแบบนี้ สามารถคาดการณ์ได้ว่าปรมาจารย์อินคง ลงมือสังหารเจ้าหอโครงกระดูกเพราะต้องการกำจัดผู้ช่วยของเจ้าเฟิง เพื่อเปิดทางให้พวกผู้อาวุโสสุยอินมีโอกาสหลบหนี อีกทั้งจุดมุ่งหมายของปรมาจารย์อินคงคือต้องการจับเป็นเจ้าเฟิง ไม่เจ้าหอโครงกระดูกสัมผัสได้ถึงอันตรายที่อาจทำให้ถึงแก่ชีวิต กระดูกที่ทั้งแข็งแกร่งของเขาแทบจะป้องกันไอใบมีดนั่นไม่ได้เลย ฟู เขาพยายามกระตุ้นไอสวรรค์ที่แท้จริงในร่างจนเกิดเป็นเพลิงสีทมิฬทั่วโครงกระดูก ถึงแม้จะทำเช่นนี้แต่ก็ยังสลายพลังของปรมาจารย์อินคงได้ไม่ถึงหนึ่งในสี่ส่วนเท่านั้น ผสานกระดูกเจ้าหอโครงกระดูกตะโกนลั่นจากนั้นกระดูกเก้าทมิฬที่หลอมรวมอยู่ภายในร่างก็ส่งเสียงดังสนั่น โครงกระดูกทั่วร่างแข็งแกร่งขึ้นในฉับพลันพร้อมทั้งสาดแสงสีม่วงดำเรืองรองออกมา ในที่สุดหลังจากทำสารพัดวิธีทั้งกระตุ้นเคล็ดวิชาลับรักษาชีวิตแล้วใช้อาวุธชั้นพิภพรักษาร่างสุดท้ายเจ้าหอโครงกระดูกจึงสามารถรักษาชีวิตของเขาไว้ได้ เฮ้ย แต่ว่าโครงกระดูกส่วนแขนของเขาก็ยังคงถูกตัดขาดไปทำให้เขากรีดร้องโหยหวนอย่างทรมาน เฮ้อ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 เสียงหัวเราะของปรมาจารย์อินคงแว่วมาในโสตประสาท ไอมีดโลหะเวหา ไอใบมีดสีเงินกระจัดกระจายทั่วท้องฟ้าก่อนจะพุ่งตรงดิ่งไปยังศีรษะของเจ้าหอโครงกระดูกจากด้านหลัง แย่แล้วเจ้าหอโครงกระดูกสัมผัสได้ถึงความตายที่เฉียดใกล้เข้ามา ยากนักที่จะหลบหนีไปได้ ฝันไปเถอะเจ้าเฟิงคำรามภายในดวงตาซ้ายระเบิดพลังดวงตาออกมาขนาดใหญ่ เจ้าหอโครงกระดูกจะตายไม่ได้มิฉะนั้นสถานการณ์ที่เขาต้องเผชิญคงยากที่จะคาดคิดได้ เคลื่อนย้ายมิติ พลังดวงตากึ่งโปร่งแสงเป็นละลอกน้ำใจกลางของน้ำวนนั้นเล็งเป้าหมายไปยังไอใบมีดโลหะเวหา แล้วในวินาทีนั้นในมิติก็เกิดการบิดเบี้ยวเป็นภาพทับซ้อน ตอนที่ห้าร้อยห้าสิบห้า ผลของการดูแคลนศัตรู ในวินาทีความเป็นความตายของเจ้าหอโครงกระดูกเจ้าเฟิงได้เรียกใช้วิชาเคลื่อนย้ายกลางอากาศวินาทีก่อนที่ไอมีดโลหะเวหาครั้งที่สองกำลังจะฟาดฟันลงยังร่างของเจ้าหอโครงกระดูก ก็โดนพลังดวงตาที่เป็นประหนึ่งละลอกน้ำวนกึ่งโปร่งแสงดูดกลืนเข้าไป สวบ ในตามองเห็นไอใบมีดสีเงินหายไปกลางอากาศ บริเวณเขตนทีมรกตดวงตาของผู้อาวุโสสุยอินทั้งสี่จ้องเขม็ง การโจมตีที่รุนแรงมากพอจะปิดชีพของเจ้าหอโครงกระดูกโดนเจ้าเฟิงจัดการให้หายไปกลางอากาศซะเฉยๆ โอ้ย เจ้าหอโครงกระดูกผ่อนลมหายใจด้วยความโล่งอกภายในใจยังคงมีความตกอกตกใจหลงเหลืออยู่ โชคดีที่เจ้าเฟิงยื่นมือเข้าช่วยมิเช่นนั้นถึงแม้ว่าในร่างของเขามีอาวุธชั้นพิภพปกป้องร่างกาย ก็ยังยากจะหนีพ้นจากภัยในครั้งนี้ได้ ในเวลาเดียวกันเขาอดมองเจ้าเฟิงด้วยอาการสับสนว้าวุ่นไม่ได้ ในเวลานี้เจ้าเฟิงไม่อาจสูญเสียเขาไปได้ ไม่ว่าอย่างไรกำลังของเจ้าหอโครงกระดูกคนเดียว ก็สามารถประมือกับผู้อาวุโสสุยหวิน ลู่เทียนอี้ เย่หยานหยูและจงบ้านเอ๋อได้ ถ้าหากว่าเจ้าเฟิงตายไปข้าก็ไม่มีหวังอะไรแล้ว เจ้าหอโครงกระดูกตั้งสติไม่กล้าวอกแวกอีก ในเวลาเดียวกันเหตุการณ์ก็เกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นฉับพลัน ตอนที่เจ้าหอโครงกระดูกพ้นจากสถานการณ์หน้าสิ่วหน้าขวานนี้เอง แปลกเสียจริง ไม่มีพลังมิติใด แต่กลับใช้พลังที่คล้ายกับการเคลื่อนย้ายมิติได้ ความสามารถในการย้ายสิ่งของลึกล้ำยิ่งนัก คิ้วของปรมาจารย์อินคงขมวดมุ่น ใจของเขาสั่นละรัวอย่างฉับพลัน ความรู้สึกอันตรายทะลักเข้ามา ปรมาจารย์อินคงจับกลิ่นอายมิติเก่าแก่ที่แปลกประหลาดได้ เคลื่อนย้ายกลางอากาศ และลอกพลังดวงตากึ่งโปร่งแสงมีน้ำวนหมุนวนอยู่ภายใน ก่อนที่จะไปปรากฏอยู่กลางอากาศเบื้องหน้าปรมาจารย์อินคง ฟูวูบ ไอมีดโลหะเวหาที่หายไปปรากฏขึ้นอย่างฉับพลัน พลังทั้งหมดตรงดิ่งไปฟาดฟันปรมาจารย์อินคงอ้าปรมาจารย์อินคงร้องโหยหวน เลือดบนร่างสาดกระจายลงบนพื้น เกิดเกิดเกิดอะไรขึ้น พวกโสสุยอินกับพวกลู่เทียนอี้หน้าถอดสีด้วยความหวาดกลัว พวกเขาแทบไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้น พวกโลกภายนอกบนยอดเขาเทียมฟ้าเกิดระลอกความไม่สงบอย่างรวดเร็ว ไอ้มีดโลหะเวหาที่หายไปนั่นทำไมเมื่อปรากฏอีกครั้งถึงฟันลงบนร่างของปรมาจารย์อินคงได้ นี่นี่มันเคล็ดวิชาอะไรกัน ขนาดผู้สูงศักดิ์เหมือนกันบางส่วนยังมีสีหน้าตื่นตระหนก สามราชันปานเทวะใบหน้าถอดสีแทบไม่เชื่อสายตาตัวเอง เหล่าคนอดย้อนคิดถึงเหตุการณ์ก่อนหน้านี้ไม่ได้ อย่างแรกไอมีดโลหะเวหาที่สองตรงดิ่งไปที่ร่างของเจ้าหอโครงกระดูก เห็นชัดว่าต้องการสังหารฝ่ายตรงข้ามให้ถึงแก่ชีวิต แต่ว่าในเวลานั้นเจ้าเฟิงได้ใช้เคลื่อนย้ายกลางอากาศ แล้วนำเอาไอมีดโลหะเวหาหายวับไป พูดให้ชัดเจนอีกหน่อยคือ ไอใบมีดนั้นย้ายเข้าไปยังอีกมิติหนึ่ง นั่นก็คือมิติดวงตาซ้ายของเจ้าเฟิง แล้วหลังจากนั้นก็จุดเป็นจุดเปลี่ยน ไอมีดโลหะเวหาที่หายไปย้อนกลับมาอีกครั้ง แล้วตรงดิ่งไปโจมตีปรมาจารย์อินคงอย่างรวดเร็วและเหนือความคาดหมาย ในเวลานั้นปรมาจารย์อินคงกำลังครุ่นคิดเกี่ยวกับหลักการการเคลื่อนย้ายกลางอากาศของเจ้าเฟิง อย่างไรก็คิดไม่ถึงว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงระดับนี้สำหรับการชะล่าใจศัตรูในครั้งนี้ ปรมาจารย์อินคงได้รับบทเรียนที่แสนสาหัสนัก พวกผัก ร่างของปรมาจารย์อินคงร่วงลงบนพื้น บาดแผลตั้งแต่ทรวงอก ยาวไปจนถึงบริเวณขาลึกจนถึงกระดูก ขาข้างหนึ่งของเขาขาดออกจากร่าง ปรมาจารย์อินคงกัดฟันทนความเจ็บปวด ในตาเต็มไปด้วยความโกรธเกรี้ยวและแค้นเคือง ถ้าหากว่าเขาไม่ประมาทศัตรูเตรียมพร้อมตั้งรับอย่างรอบคอบด้วยพรสวรรค์ทางสายเลือดของเขากับการสัมผัสปฏิกิริยาของมิติเมื่อเจ้าเฟิงใช้วิชาเคลื่อนย้ายกลางอากาศอย่างน้อยก็มีโอกาสห้าสิบส่วนที่เขาจะหลบได้พ้น เสียดายก็แค่ตั้งแต่เริ่มจนจนจนจบเขามองสถานการณ์อย่างผู้ที่มั่นใจว่าจะได้ชัยชนะ เฮ้อเฮ้อนับเป็นเกียรติของท่านยิ่งนักที่ได้ทดสอบพลังเคลื่อนย้ายกลางอากาศของข้าเป็นครั้งแรก เจ้าเฟิงเอ่ยยิ้มยิ้ม ในตอนแรกสุดเขาเข้าใจในพลังของวิชาเคลื่อนย้ายกลางอากาศเพียงแค่การย้ายสิ่งของเท่านั้นแต่ว่าต่อมาเจ้าเฟิงก็พบว่าสิ่งของที่ถูกดูดซึมเข้าไปภายในมิติดวงตาซ้าย ยังสามารถย้ายออกมาได้อีกดังนั้นเคล็ดวิชาเคลื่อนย้ายกลางอากาศนี้จึงเป็นรูปเป็นร่างขึ้นภายหลังจัดการเรื่องเถาวัลย์มารทมิฬเสร็จสิ้น เจ้าเฟิงสำเร็จในวิชาเคลื่อนย้ายกลางอากาศส่วนก่อนที่กองทัพของพวกสัวสุยอินจะลักลอบเข้ามาซะอีก เจ้าหนุ่มข้าดูแคลนเจ้ามากเกินไป ในตาทั้งคู่ของปรมาจารย์อินคงแดงก่ำแต่กลับ ฝืนกล้ำกลืนความกราดเกรี้ยวและจิตสังหารที่ไร้ขีดสุดไม่ได้ผลีผลามลงมือปลิดชีพในทันทีข้อแรกหากจะให้บรรลุเป้าหมายเขายังต้องจับเป็นเจ้าเฟิง ข้อสองร่างของปรมาจารย์อินคงบาดเจ็บสาหัสแล้วยังต้องเสียขาไปข้างหนึ่งพรึบปรมาจารย์อินคงแบกขาข้างที่ขาดเพียงก้าวเดียวก็เข้าไปอยู่ภายในเขตนาทีมรกต ปรมาจารย์อินคง ผู้อาวุโสสุยอินรีบร้อนเข้ามาประคองเขาแล้วทำการรักษา ปรมาจารย์อินคงผู้นี้ช่างหลักแหลมสีหน้าของเจ้าเฟิงไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปแม้แต่น้อยที่จริงเขาเองก็กำลังพิจารณาไอมีดโลหะเวหาซึ่งเป็นท่าไม้ตายของปรมาจารย์อินคง ไอใบมีดนั้น คือพลังประเภทหนึ่งของอัจฉริยะสายเลือดด้านมิติที่หลอมรวมและฉีกแยกอากาศได้ ด้วยเหตุนี้การป้องกันธรรมดาจึงต้านทานพลังของไอมีดโลหะเวหาได้ไม่มากนัก ทั้งยังยากจะหลบหลีกด้วยเช่นกัน เสียดายก็เพียงแต่เจ้าเฟิงไม่มีพลังดวงตาประเภทมิติต่อให้เข้าใจปุโปงในหลักการของมันก็ไม่อาจที่จะลอกเลียนแบบได้ แต่ไม่ใช่ว่าเจ้าเฟิงจะไม่ได้อะไรจากสิ่งนี้ ใบมีดโลหะเวหากับวิชาเคลื่อนย้ายกลางอากาศของเขาล้วนแต่มีลักษณะเฉพาะของศาสตร์มิติโดยเฉพาะอย่างยิ่งการใช้หลักการมิติทำให้เกิดเรื่องเหนือความคาดหมายขึ้น สายเลือดดวงตาของเจ้าเด็กนี่แปลกประหลาดซะจริงขนาดการโจมตีแบบมิติยังเคลื่อนย้ายได้ ปรมาจารย์อินคงนั่งขัดสมาธิในใจตระหนกสงสัย เวลาดังกล่าวผู้อาวุโสสุยอินก็ยังคงจดจ่อกับการรักษาบาดแผลและต่อขาให้กับเขา แล้วเจ้าเฟิงจะปล่อยให้พวกเขาบรรลุจุดหมายได้ยังไง มรดกอาวุธชั้นพิภพหอกจักรพรรดิเหมัน เจ้าเฟิงค่อยๆยื่นมือออกมารวบรวมพลังสายเลือดเงาของหอกเหมันสีฟ้าในมือกลายเป็นรูปร่างอย่างรวดเร็ว เพียงแค่เรียกใช้รูปร่างที่แท้จริงของหอกจักรพรรดิเหมันร่วมกับค่ายกลหุ่นเชิดศพต้องสาป เจ้าเฟิงก็มั่นใจว่าสามารถทำลายเขตนาทีมรกตเพื่อขัดขวางการรักษาบาดแผลของปรมาจารย์อินคงได้ คุกโลหะเวหา ในตาสีเงินลึกล้ำของปรมาจารย์อินคงสาดพลังดวงตามิติที่ไร้รูปร่างออกมาแล้วเล็งเป้าหมายไปที่เจ้าเฟิง หือ ร่างของเจ้าเฟิงจู่ๆก็แข็งทื่อประหนึ่งโดนอากาศจากทั้งสี่ทิศคุมขังไว้ในปราการ ความรู้สึกเช่นนี้เหมือนตกลงในบ่อโคลนที่ยากจะหลุดพ้นได้ วูบเงาหอกเหมันสีฟ้าที่ปรากฏขึ้นในมือของเขาแตกกระจายไปอย่างรวดเร็ว เป็นวิชาดวงตามิติที่ลึกล้ำยิ่งนัก ตรงดิ่งไปกักขังเจ้าเฟิงไว้ในพื้นที่เล็กๆนั่น เจ้าหอโครงกระดูกพูดไม่ออก ทำลาย เจ้าเฟิงดิ้นรนสุดกำลัง แต่กลับพบเพียงแค่ว่าจะพูดจาก็เห็นได้ชัดว่ายากเย็นเป็นอย่างยิ่ง เจ้าหนุ่มไม่มีประโยชน์ที่เจ้าจะดิ้นรน คุกมิติของข้าหลอมรวมใช้อากาศผืนนั้นทำให้มันกลายเป็นกับดักที่แข็งกร้า สิ่งมีชีวิตภายในจะถูกกักขังไว้จนสูญเสียความสามารถในการควบคุมตนเอง ปรมาจารย์อินคงเยาะเย้ย ด้วยพลังของผู้อาวุโสสุยหวิน ใช้เวลาเพียงแค่สิบช่วงลมหายใจก็สามารถต่อขาที่ขาดของเขาได้ ถึงแม้ว่าเขาจะบาดเจ็บสาหัส ยากที่จะรักษาให้หายได้ในระยะเวลาสั้นๆ แต่อย่างน้อยก็ไม่ต้องรบทั้งที่ขาขาด แต่ว่า สิ่งมีชีวิตภายในจะถูกกักขัง จนสูญเสียความสามารถในการควบคุมตนเอง ปรมาจารย์อินคงเพิ่งจะเอ่ยจบ เมียว แมวขโมยสีเทาเงินขนาดเท่าฝ่ามือตัวหนึ่ง ปรากฏขึ้นบนบ่าของเจ้าเฟิง แล้วยังโยนเหรียญทองแดงโบราณเล่นอย่างสบายอารมณ์อะอะอะไรนั่น รอยยิ้มบนใบหน้าของปรมาจารย์อินคงแข็งค้างไปขณะหนึ่ง นี่เหมือนลากเขาออกมาตบหน้า เพราะเขาเพิ่งคุยโอโอ้อวดไปว่าบริเวณที่โดนคุกโลหะเวหาปกคลุม สิ่งมีชีวิตในนั้นจะสูญเสียอิสระในการควบคุมตนเอง แต่ว่าตอนนี้เจ้าแมวขโมยตัวนี้กลับกระโดดโลดเต้นร่าเริงซะอย่างนั้น แมวขโมยตัวน้อย เจ้าเฟิงรู้สึกแปลกใจอยู่หลายส่วน ร่างกายของเขาไม่สามารถขยับขับเคลื่อนได้ ด้วยโดนพลังมิติที่ไร้ซึ่งขีดจำกัดขัดขวางและพัฒนาการไว้ ทว่าเจ้าแมวขโมยตัวน้อยกลับไม่ได้รับผลกระทบอะไร แต่เมื่อคิดอย่างละเอียดอีกครั้ง เจ้าแมวขโมยก็มีความสามารถข้ามมิติ ซ้ำยังเข้าออกมิติเก็บของตามอำเภอใจมานานแล้ว ลอบสังหารและหลบหลีกงั้นหรือ รูม่านตาของปรมาจารย์อินคงหดเล็กลง อดที่จะมองอย่างเชิงเจ้าแมวขโมยตัวน้อยไม่ได้ วูบ เจ้าแมวขโมยตัวน้อยหายไปจากจุดเดิมที่เคยอยู่ ในอากาศหลงเหลือไว้เพียงแค่เส้นสีเทาเงิน โครม สวบ เส้นสีเทาเงินกลุ่มนั้นเสมือนแทงทะลุผ่านคุกเวหาโลหะ จนเป็นรูเล็กๆ เจ้าเฟิงจึงสัมผัสได้ว่าแรงกดดันเบาบางลงในฉับพลัน เมียวเมียว เจ้าแมวขโมยตัวน้อย ลากกริดลึกลับสีเข้มดุจเงาขึ้นชิ้นหนึ่ง ยามที่มันขยับไปมาก็จะเกิดเป็นเงามืดที่มีกลิ่นอายลึกล้ำเกินจะคาดเดาได้ ปีกวายุอัศนี เบื้องหลังของเจ้าเฟิงปรากฏปีกวายุอัศนีสีเขียวม่วง เมื่อโบกสะบัดอย่างรวดเร็วลำแสงสีม่วงผุดขึ้นหมุนวนรอบๆก่อนจะปล่อยกลิ่นอายทำลายล้างออกมาพรึบซวบ ปีกวายุอัศนีของเจ้าเฟิงขยับเต็มแรงทำลายท่าไม้ตายควบคุมอย่างคุกโลหะเวหา ที่ปรมาจารย์อินคงแสนจะภูมิใจนักหนาลง อย่างแรก แมวขโมยตัวน้อยทำให้เกิดรูเล็กๆบนผิวของคุกโลหะเวหา อย่างที่สองเดิมทีปีกวายุอัศนีที่สมบูรณ์ของเจ้าเฟิงมีพลังสับเปลี่ยนเคลื่อนย้ายทั้งยังมีพลังทำลายล้างของวายุอัศนีสีม่วงแฝงอยู่ด้วย ทำลายปีกวายุอัศนีของเจ้าเฟิงสาดพลังสายฟ้าลงบนฟากฟ้า เหนือเขตนาทีมรกตเขาเรียกเงาหอกจักรพรรดิเหมันมาไว้ในมือก่อนจะโจมตีไปที่เขตละลอกน้ำวาว เจ้าเฟิงไม่ได้ใช้รูปลักษณ์ที่แท้จริงของหอกจักรพรรดิเหมันเพื่อหยุดการเข้าขัดขวางของปรมาจารย์อินคง ถึงแม้จะทำเช่นนั้นด้วยพลังฝึกตนของเขาแค่พลังสายเลือดดวงตาพัฒนาไปอีกระดับ เงาหอกจักรพรรดิเหมันระเบิดพลังเหมันบรรพกาลก็รุนแรงมากพอจะต่อกรกับผู้สูงศักดิ์ได้แล้ว พลังเสวียนเอ้าเหมันของหอกจักรพรรดิเหมันทำให้ระลอกน้ำเป็นประกายของนาทีมรกตค่อยๆแข็งตัวขึ้นทีละน้อยพรึบเจ้าหอโครงกระดูกโบกธงสะบัดธงสีดำกระตุ้นพลังค่ายกลหุ่นเชิดศพต้องสาปมืออีกข้างหนึ่งเรียกเงากระดูกขนาดใหญ่ที่มีลำแสงสีม่วงดำแข็งกล้าหมุนวนรอบๆออกมา เขตนาทีมรกตที่โดนแช่แข็งจนแตกร้าวจึงพังทลายในที่สุด ฮูพลังของค่ายกลหุ่นเชิดศพต้องสาปปกคลุมกัดกร่อนปรมาจารย์อินคงและพวกผู้อาวุโสสุยอิน พลังคำสาปที่ไร้รูปร่างก็แทรกซึมเข้าไป ในร่างตามบาดแผลของปรมาจารย์อินคงด้วย เดิมทีปรมาจารย์อินคงบาดเจ็บหนักมากอยู่แล้วยิ่งถูกพลังคำสาปที่น่าสะพรึงกับปราณศพเข้ากัดกร่อนอีกเหงื่อเย็นๆจึงผุดขึ้นตามใบหน้าทนไม่ไหวจนต้องร้องโอดครวญ คลื่นมีดมิติสีหน้าของปรมาจารย์อินคงขรึมลงแล้ววาดมือข้างหนึ่งอย่างรุนแรง วิ่ง เกิดเป็นคลื่นใบมีดสีเงินไร้เสียงไร้กลิ่นขึ้นกลางอากาศไอใบมีดแต่ละอันทะลวงผ่านอากาศเป็นรัศมีหลายจ้างโดยเล็งเป้าหมายตรงไปที่เจ้าเฟิง นี่คือกระบวนท่าที่ใช้สังหารยักษ์ศิลาในคราวที่แล้ว ใจเจ้าเฟิงพลันหนักอึ้งเมื่อสัมผัสได้ถึงความอันตราย ในครั้งนี้ปรมาจารย์อินคงไม่ได้ใช้ ไอใบมีดโลหะเวหาเพียงอย่างเดียว วิชาเคลื่อนย้ายกลางอากาศของเจ้าหนุ่มผู้นี้จัดการสิ่งของชิ้นเล็กๆได้ทีละชิ้นเท่านั้น แต่การโจมตีในวงกว้างเช่นนี้ของข้าหากเขาอยากจะเคลื่อนย้ายกลางอากาศคงว่ายากกว่าหลายเท่า แววตาปรมาจารย์อินคงสว่างวาบ อาณาบริเวณของคลื่นใบมีดค่อนข้างกว้าง วงที่ใหญ่ที่สุดน่าจะครอบคลุมรัศมีสิบช่างได้ ยักษ์ศิลาที่มีพลังป้องกันแข็งแกร่งกว่าเจ้าเฟิงหลายเท่ายังพินาศไปเพราะกระบวนท่านี้ นับประสาอะไรกับคนธรรมดาอย่างฝ่ายนั้นกันเล่า กระบวนท่านี้สูญพลังไปมากนัก ปรมาจารย์อินคงรู้สึกว่าพลังสายเลือดของตนเองลดลงอย่างรวดเร็ว เคลื่อนย้ายการโจมตีในวงกว้างกลางอากาศไม่ได้ เจ้าเฟิงที่เผชิญกับภัยอันตรายในระดับนี้ รีบกระตุ้นพลังสายเลือด เรียกใช้สวนอ้าวเหมันของหอกจักรพรรดิเหมัน จิตวิญญาณเทพวารี ทั้งร่างของเจ้าเฟิงสาดชั้นลำแสงดุจมหาสมุทรลึกล้ำออกมา ปรากฏเป็นภาพแปลกประหลาดที่บิดเบี้ยวซับซ้อนกัน วิ่ง ลำแสงวารีสีน้ำเงินเข้มได้หลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวกับร่างกายเขา ทั้งร่างผิวไหวประดุจของเหลว และลอกน้ำกระเพื่อมเป็นวงคลื่น คลื่นมีดมิติเหล่านั้นเหมือนทะลวงผ่านร่างมนุษย์วารี ราวกับโยนก้อนหินลงในทะเลลึกไม่เกิดผลอันใดทั้งสิ้น กระบวนท่านี้ ผู้อาวุโสสุยอินที่อยู่ไม่ไกลตกใจจนพูดไม่ออก สำหรับวันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย